สวัสดีครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร่วมกับองค์กรภาครัฐ และพันธมิตรนานาชาติ จัดงาน สัปดาห์ภาคประชาสังคมระหว่างประเทศ ว่าด้วยประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน และขบวนการทางสังคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ I C S W E S F สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ห้า พฤศจิกายนนี้ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ กรุงเทพมหานคร งานนี้ถือเป็นเวทีระดับโลกที่เปิดโอกาสให้ภาคประชาสังคมจากกว่า เก้าสิบ ประเทศ ได้ร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และแนวทางความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนประชาธิปไตย ความเท่าเทียม และการพัฒนาที่ยั่งยืน ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย ทั้งเวทีเสวนา การประชุมเชิงปฏิบัติการ นิทรรศการ และกิจกรรมวัฒนธรรม ร่วมกับ T U Open House เพื่อเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้เรียนรู้และมีส่วนร่วมในประเด็นสังคมร่วมสมัย ขอเชิญนักวิชาการ ภาคประชาสังคม และประชาชนทั่วไป ร่วมพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เวลา เก้า นาฬิกา โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทวิดา กมลเวช รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานเปิดงาน ร่วมเฉลิมฉลอง พลังพลเมือง เพื่อประชาธิปไตย และโลกใหม่ที่เท่าเทียมและยั่งยืนไปด้วยกันครับ